วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นการสดับรับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ก็ให้พากันนั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิให้ได้ทุกๆคน การนั่งขัดสมาธินี้ ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกบริกรรมภาวนาพุทโธ ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ตั้งใจระลึกให้ดีว่าเวลานี้เป็นเวลา ปฏิบัติบูชา ไม่ให้จิตใจ คิดฟุ้งซ่านไปที่อื่น ให้รวมเข้ามาให้ทวนกระแสใจเข้ามาภายใน ถ้าปล่อยให้ไปตามสังขารจิตปรุงแต่ง ภายนอกแล้วไม่มีที่จบที่สิ้น ถ้าทวนกระแสคือว่าทวนเข้ามาภายใน เหมือนคนเราพายเรือทวนกระแสน้ำขึ้นไปทางบน น้ำนั้นย่อมมีที่สิ้นสุด คือน้ำมันมาจากยอดภูเขา มันก็สุดแค่นั้น แต่ถ้าว่าไหลตาม ลำแม่น้ำลำคลองเล็กน้อยใหญ่ ไม่มีที่จบลงถึงมหาสมุทรสาคร เรียกว่า กว้างใหญ่ไพศาล มากมายที่สุด จิตใจนี่ก็เหมือนกัน ถ้าปล่อยให้ดิ้นรนไปตามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาตามความอยากความต้องการของใจกิเลสนี่แล้ว เป็นอันว่าไม่จบไม่สิ้น เหมือนสัตว์โลกทั้งหลายที่มาเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกไม่มีที่สิ้นสุด ก็เพราะว่าตามสังขารมารตามกิเลสมาร ตามไกลกับกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลง พระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านั้นถ้าจะว่ากว้างก็เรียกว่าเต็มโลก ทั้งมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก ถ้าว่าน้อยหนึ่งก็คือหัวใจทุกคนนั่นแหละ พุทธจิตผู้รู้ศาสนธรรมคำสั่งสอน คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่มาตรัสรู้ในโลกแล้ว ก็เหมือนกัน หรือที่ยังไม่มาตรัสรู้ในโลกในอนาคตกาล มันก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรแปลกกัน คือพระพุทธเจ้าทั้งหลายโดยย่อท่านก็สอนว่า ให้ละบาปอย่าพากันทำบาปด้วยกาย ด้วยวาจาคือคำพูด ด้วยใจคือความคิดในสิ่งที่ไม่ดี ท่านให้ละทิ้งบาปอย่าทำ แล้วท่านก็ว่าให้ทำบุญ กายวาจาจิตของเรา ให้ระลึกอยู่ในบุญในกุศลจิตใจ ที่ว่าภาวนาพุทโธก็คือว่าให้ใจตั้งอยู่ในบุญ รวมมาเพื่อความสงบ วาจาจะพูดจาปราศัยอะไรก็ให้สังวรระวัง คือให้เป็น สุภาษิต วาจา คือวาจาดี วาจาไม่ดุด่าว่าร้ายป้ายสีให้แก่ใคร ไม่ยุแยให้ใครผิดเถียงกันเรียกว่า วาจาดี เว้นจาก มุสาวาทโกหกพกลมเป็นต้น ใจดี ใจดีนี่สำคัญมาก ใจจะดีได้ทำอะไรเอาใจนึกคิดเจริญภาวนา เราจะกำหนดความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ความตายเป็นทุกข์อะไรได้ทางนั้น เมื่อเห็นสิ่งใดจะเป็นคนเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานก็ตามเป็นเทวดาอินทร์พรหมก็ช่าง ก็วนๆอยู่ในโลกในวัฏสงสารอันเก่านี่เอง ท่านเปรียบอุปมาเหมือนว่า มดแดงไต่ ขอบหม้อขอบไหขอบโป่งขอบโป่งมันกลม มดแดงนั้นมันก็เข้าใจว่าไปไกลที่สุดแท้ที่จริงคนเรามองดูมันก็วนๆอยู่ในขอบวงกลมนั่นแหละ ความอยากความต้องการของคนเราในใจ มันก็เหมือนกัน คิดไปปรุงไปแต่งไป ก็เลยลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในเรื่องอันเก่า วนไปเวียนมาอยู่ไม่จบ มันจะจบสิ้นดังใดเหมือนมดแดงไต่ขอบด้งไต่ขอบหม้อขอบโป่ง หรือว่าวนอยู่ในวงกลม มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ การเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายจึงว่านับไม่ถ้วนอเนกชาติ นับภพนับชาตินับกัปนับกันไม่ถ้วน ก็เพราะมันลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในความโกรธในความโลภในความหลง ทีนี้จะเลิกได้ละได้นั้นอย่างไร ตั้งตัวตั้งใจขึ้นมา เรียกว่าตั้งสัจจะ ตั้งอธิษฐานใจ อย่างเรานั่งสมาธิภาวนา เราจะให้ตัวตรงอย่างนี้เป็นต้น เราจะทำอย่างไรก็คือจิตใจผู้อยู่ภายในนี่แหละ นั่งยืดแอวขึ้นตั้งตัวให้ตรง ไม่ให้ก้มนักไม่ให้เงยนักไม่ให้เอียงไปข้างซ้ายข้างขวา ถ้าเราไหว้พระพุทธรูป ไหว้พระพุทธดูพระพุทธพระพุทธท่านทางในนั่งตัวตรง คันเราคิดง่ายๆก็ว่าพระพุทธไม่มีจิตไม่มีใจ ท่านก็นั่งได้ พระพุทธนั้นมันก็ต้องมาจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเป็นมนุษย์ เป็นคนชั้นสูงสุดในบรรดามนุษย์ แต่ท่านก็ทำได้ แล้วท่านไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวหรือ ก็เนื้อหนังมังสังมนุษย์ มันก็เหมือนกันกับพวกเรานั่นแหละ เจ็บมันก็เจ็บได้ แก่มันแก่ได้ ดับขันเข้าสู่นฤพานก็คือว่ามันตายได้แตกได้รูปร่างกาย ของพระพุทธเจ้าพระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย มันก็เหมือนกัน คือว่าร่างกายสังขารของมนุษย์คนเหล่านั้นเอาธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม มาประชุมกันเข้า เรียกว่าธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม ไม่นานภายใน100 ปีมันก็แตกไปดับไป เป็นธรรมดาของธาตุขันธ์ แล้วก็เรียกว่าคนนั้นตายพระองค์นั้นตายเณรองค์นั้นตายผ้าขาวนางชีที่นั้นตายญาติโยมที่โน้นที่นี่ตาย สวดอภิธรรมกัน บังสกุลกัน ชักอนิจจากัน ทำบุญทำทาน ก็คือว่าจุดมุ่งหมายคือให้ ทุกๆคนจงตั้งอกตั้งใจ รวมจิตรวมใจภาวนาดูให้ดี เกิดเบื้องต้น แก่ชราเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์ยากลำบากลำคาญในท่ามกลาง ดิ้นรนวุ่นวายเหมือนคนสมัยนี้สมัยหลังสมัยหน้าก็เหมือนกัน มันก็ทุกข์อยู่เท่าเก่านี่แหละ แล้วเมื่อหมดกำลัง กุศลเก่า หมดไปแล้ว มันก็แตกไปดับไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเมื่อย่อก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าก่อนที่จะแตกจะดับ ถ้าคนไม่ตั้งใจอยู่ในทานการกุศลไม่ตั้งใจอยู่ในการรักษาศีลห้าศีลแปด ไม่ตั้งใจอยู่ในการสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนไม่ตั้งใจอยู่ในสมาธิภาวนา ไม่ตั้งใจฝึกฝนกายวาจาจิตของตนบุคคลนั้นมันก็เหมือนกับว่า เป็นต้นไม้ที่ยังไม่ได้เอามาทำอะไร มันเป็นต้นยืนต้นอยู่ในป่าในดงลึกๆนั่นละ ยังไม่ได้ตัดต้นศีลป่ายังไม่ได้ลากได้เข็นยังไม่ได้เข้าลงเลื่อยลง ทำไม้ อะไรทุกอย่างกว่าจะมากลายเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นตึกเป็นรามเป็นกุฏิวิหารที่โยอาศัย ยังหลายอย่างอยู่ ทานศีลภาวนาเป็นความรู้ แต่อะไรทั้งหมดนั้นให้ย่อเข้ามายอดของธรรมก็คือว่าภาวนาทำความเพียรละกิเลส ละกิเลสความโกรธละกิเลสความโลภละกิเลสความหลง คำว่าละนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความคิดละมันจะละได้ หรือพูดว่าละมันจะละได้ ไม่ใช่อย่างนั้น จะเลิกได้ละได้ตัวเองก็ต้องรู้ว่า สิ่งที่ใจคิด สิ่งที่เราทำมันไม่ดี มองจนเห็นแง่ไม่ดี ได้รับทุกข์ บาปนั้นได้รับทุกข์บุญนั้นได้รับสุขต้องมองให้เห็น ใช่จิตใจที่สงบระงับตั้งมั่นนี่แหละ จะเห็นเองไม่ต้องไปหาที่อื่น แต่ถ้าใจไม่สงบไม่ตั้งมั่นเที่ยงตรงแล้วมีอยู่มันก็ไม่เห็น เหมือนเราเดินไปดีๆเอาเท้าไปตำใส่ตอ ใส่หลักใส่ตอใส่แง่หินใส่เหยียบแก้วแตกของเขาอย่างคือว่าไม่เห็น ถ้าเห็นใครจะไปเหยียบ หรือว่าบางคราวไปเหยียบถ่านไฟแดงหรือของร้อน จนร้องออกมาลืมตัวไป นี่คือว่ามันไม่เห็นทางนั้น จิตที่ตั้งมั่นในบริกรรมภาวนาจนจิตใจนิ่งสงบระงับมันมองเห็นเอง บาปเป็นอย่างไรบุญเป็นอย่างไรมันให้ผลอย่างไร ความจริงบุญบาปมันให้ผลแก่คนเราอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าจิตเราไม่ตั้งมั่นจึงไม่เห็นไม่รู้ไม่เข้าใจ ตามันก็เห็นหูก็ได้ยินแต่ว่าจิตมันไม่เห็น จิตนั้นมันจิตไม่แจ่มใสไม่สงบไม่ตั้งมั่นมันเลยมองไม่เห็น มันมองไปอีกแง่หนึ่งคือว่าแง่บาป เมื่อโกรธให้ใครแล้วนอกจากความโกรธในใจยังมีความ อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวร เมื่อทำให้คนที่เราโกรธไม่ได้ก็ทำให้เข้าของของเขาเสียหายไป อันนี้ก็คือว่าไม่เลิกละความโกรธ มันจะเกิดมากน้อยประการใดเราต้องเพียรพยายามละออกไปทีละน้อยละน้อย มันไม่เหลือความเพียร แต่ว่าถ้าไม่เลิกไม่ละส่งเสริมมันไปเท่าไรก็ยิ่งจะเอาละเดือดร้อน ความโกรธนี้เป็นไฟเผาใจให้ร้อน ใครมีความโกรธอยู่ในใจให้พากันภาวนาละ อย่าไปทำไปตาม อย่าพูดไปตามอย่าคิดไปตาม อย่าไปส่งเสริมให้คนอื่นหลงไหลไปในความโกรธ มันเป็นอยู่ที่ใจก็เพียรพยายามดับที่ใจ มันจะแสดงออกมาทางวาจามันเคยพูดเคยว่า โดยนิสัยของคนขี้โกรธ เราก็เพียรระมัดระวัง คือว่าไม่ต้องพูดถ้าไม่ต้องพูดได้เป็นการดี ถ้าหากว่ายังหลงอยู่ก็เรียกว่าพูดให้มันเบาๆลงไปหน่อย อย่าให้มัน แสดงขี้โกรธหน้าดำตาแดงออกมา พูดให้มันเบาๆหรือเบาลงไปจนพูดในลำคอของเราได้ยินแต่คนเดียว อันนั้นสบายเข้ามาแล้ว หรือเลิกได้ละได้ ความโกรธนี่เป็นของละได้ พระพุทธเจ้าท่านละได้พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งญาติทั้งโยมสมัยก่อนเพิ่นเลิกได้ละได้ ละได้จริงๆด้วย แล้วละแล้วท่านก็เห็นผลด้วยตนเอง ไม่ต้องให้ใครมาชี้แจงแสดงว่าโกรธไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นเป็นคำ สอน คำสอนนั้นมันมีอยู่ประจำแต่ว่า จิตใจเราจะเลิกได้ละได้ต้องภาวนา บริกรรมทำใจให้สงบตั้งมั่น เมื่อใจสงบตั้งมั่นได้แล้วท่านว่า อันที่เราโกรธมันไม่มีสาระประโยชน์อะไรตัวเองก็เดือดร้อน บุคคลผู้อื่นเมื่อเขาได้ยินได้ฟังมันก็เดือดร้อนวุ่นวายไปเพราะว่า ปุถุชนคนเรานั้นท่านเปรียบเหมือนอย่างว่าไฟ หรือ น้ำร้อนอย่างนั้น มันร้อนอยู่แล้วไปโดนเข้ามันก็เจ็บไฟมันก็มีเชื้อเพลิงตกลงมาแล้วก็ลุก ไฟความโกรธมันมีอยู่ในจิต แต่มันสีมันไม่แดงเหมือนไฟธรรมดา แต่ว่ามันลุกขึ้นมาได้ สิ่งไม่ดีตกเข้าไปมันลุกฮือขึ้นมาเราก็ว่าความโกรธ ในเวลามันได้เชื้อเพลิงนั้นอันนี้เรียกว่า ลึกเข้าไปกว่านั้น มันมีอยู่ในจิต เมื่อจิตนั้นยังยึดตัวยึดตนยึดหน้ายึดตายึดชาติยึดตระกูลยึดเรายึดของของเรา ไม่ยอมปล่อยวาง ไม่มีอโหสิกรรมให้แก่บุคคลผู้ใด ใครล่วงเกินเป็นอันว่าไม่ยอม ตัวนี้แหละตัวสำคัญเราต้องพยายามภาวนาสงบกายสงบวาจาสงบจิต รวมจิตรวมใจเข้าไปอยู่ภายในถ้าจิตอยู่ภายในแล้วท่าน เหมือนกับอยู่ในกำแพง7 ชั้นท่าน บุคคลผู้ใดไปอยู่ในกำแพง7 ชั้น7 รอบ ภัยอันตรายนั้นย่อมมีน้อยหรือไม่มีเลย แต่ถ้าผู้ใดไม่มีกำแพงกั้น เสียงดังมาก็เข้าหูถึงใจ ตาเห็นรูปก็เข้าตาถึงใจ จมูกดมกลิ่น ก็ถึงใจ ยินดียินร้ายไปตามเรื่อง รสอาหารผ่านลิ้นยังไม่ผ่านมันก็ดิ้นรนวุ่นวาย ไปตามเรื่อง เย็นร้อนอ่อนแข็งมาถูกต้องร่างกายจิตใจมันก็วุ่นวายไปอยู่อย่างนั้น นอกนั้นแล้วตาหูจมูกลิ้นกาย ผ่านไปมาเป็นธรรมารมณ์อยู่ในจิต ธรรมารมณ์ในจิตนั้นถ้าดับ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่า เอาหม้อกระทะหม้อใหญ่ๆใส่น้ำ สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ดังไฟจุดไฟข้างล่าง อีกไม่นานพอไฟลุกร้อนน้ำมันจะเดือด น้ำเดือดนั้นไม่รู้ว่าอะไรละบุกบักบุกบักมีทุกอย่างนั่นแหละสิ่งที่ไม่มีมันก็มีขึ้น นี่แล้วเมื่อมันเดือดแล้วเมื่อมันโกรธแล้วก็เหมือนน้ำเดือดน้ำในหม้อเดือด พวกแม่ครัวทั้งหลายย่อมรู้ หุงต้มอะไรอะไรมันมีเดือดอยู่ในนั้น แม้จะเป็นหม้อไฟฟ้ามันก็เดือดอยู่นั่นนะถ้ามันบ่ร้อนมันจะเข้าก็ไม่สุกแกงก็ไม่เป็นแกง ฉะนั้นจิตใจนี้ท่านว่า สงบได้เป็นการดี สงบกาย กายไม่ทำบาป มีหลักศีลห้าศีลแปด สงบวาจา มีหลักศีล สงบใจหลักสมาธิ ภาวนา นั่งหลับตานึกพุทโธในใจ ไม่ต้องไปโกรธให้ใครปล่อยให้มันตายเองก็ได้100 ปีมันก็ตาย เราก็ไม่ถึง100 ปีก็ตาย ไปโกรธให้ คนโน้นคนนี้ทำไม สอนจิตใจของเราจนมันยอมมันเชื่อเลื่อมใส เห็นได้ด้วยสติปัญญาของตัวเอง แล้วมันก็ลดลงไปละลงไปวางลงไปได้ ไม่ต่อเติมส่งเสริมจิตมันก็สบาย นอกจากจิตสบายกายก็สบาย วาจาก็สบายอะไรมันสบายไปหมดแหละ ถ้าจิตสบายอะไรก็สบายหมด อะไรอะไรมันมาจากจิตจิตเป็นตัวสำคัญ บุญบาปดีชั่วตัวกระทำมาจากจิตใจ เมื่อทำแล้วมันก็ไปล้อมรอบอยู่ในหัวใจ ทำบาปบาปมันก็คอยให้ผลในจิตในใจนั้นแล้วมันก็ให้ผลทางนอกด้วย บุญเมื่อเราทำแล้วมันก็ไปห้อมล้อมอยู่ในจิตนั่นแหละ เมื่อผลบาปให้จังหวะเมื่อใดบุญมันก็เข้า ทำงานหน้าที่บุญ สลับกันไปอย่างนี้ เวลาภาวนาท่านจะให้นึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พุทโธ พุทโธนั้นพระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญ มาสี่อสงไขยแสนมหากัป พระพุทธเจ้าพระพุทธโคพระเจ้าโคเราไม่ใช่น้อย ท่านยังมีความภาคความเพียรความพยายามไม่ท้อไม่ถอย คนอื่นจะเลิกล้มความเพียรพระพุทธเจ้าเราก็ไม่เปลี่ยนแปลง ตั้งใจทำความดีมาเรื่อยจนกระทั่งดีที่สุด ได้มาตรัสเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก ได้ดับขันธ์เข้าสู่นฤพาน ไม่ต้องเดือดร้อนวุ่นวายประการใด นี่แหละเราท่านทั้งหลายให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติภาวนา รวมจิตรวมใจของตนเข้ามาภายใน อันความทุกข์นั้นไม่มีใครปรารถนาแต่มันก็ได้มันลอยมาเอง เวลาทุกข์บังเกิดขึ้นคนเรามันจะอดทนไม่ได้ เวลาสุขกายสบายใจอันนั้นไม่ต้องไปอดไปทน มันเป็นที่ชอบใจของจิตใจคนเรา จงหมั่นขยันภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกวันเท่าที่โอกาสจะอำนวยให้ แล้วเราท่านทั้งหลายก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนีสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง